ສະບາຍດີ, ຂ້ອຍເອງ ວັນພັນ ແສງຈັນທາ, ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ການອ່ານໜັງສືສຽງຕອນ ສຽງອີກຄົນຈາກບົນຟ້າ. ກ່ອນອື່ນຂ້ອຍເອງຂໍຂອບຄຸນໜັງສື Conversation with God ເຊິ່ງເປັນໜັງສືຈິດວິນຍານເຫຼັ້ມມະຫັດສະຈັນຂອງໂລກທີ່ຕີພິມ 40 ກວ່າພາສາທົ່ວໂລກ ແລະ ເປັນປາກົດການທີ່ມະນຸດຄົນໜຶ່ງນັ້ນໄດ້ສື່ສານກັບພະລັງງານຂອງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ ຫຼືວ່າພະລັງງານພະເຈົ້າ. ແຕ່ພະເຈົ້ານັ້ນບໍ່ແມ່ນພະເຈົ້າໃນສາສະໜາ ຫຼື ລັດທິໃດໆທັງສິ້ນ, ແຕ່ເປັນພະເຈົ້າໃນຄວານຕຳຟີຊິກ, ພະເຈົ້າທີ່ນັກວິທະຍາສາດຢ່າງໄອນສະຕາຍເອີ້ນວ່າພະລັງງານສະສານມວນທາດ. ມື້ນີ້ມາໃນ EP 3 ຂອງບົດທີ 2 ຈິດສຳນຶກກຸ່ມ. ກ່ອນອື່ນຜູ້ອ່ານຂໍອະນຸຍາດອ່ານເປັນພາສາໄທຕາມຕົ້ນສະບັບເລີຍ. ຖ້າວ່າຜູ້ໃດຟັງແລ້ວຢາກຈະຊອກຫາໜັງສືເຫຼັ້ມນີ້ມາອ່ານດ້ວຍຕົວເອງ ຫຼືວ່າເກັບໄວ້ເປັນສົມບັດສ່ວນຕົວ ກໍຊອກຊື້ຊອກຫາມາອ່ານໄດ້ເລີຍ. จิตสำนึกกลุ่มเป็นเรื่องที่ยังไม่เป็นที่เข้าใจมากนัก ทว่ามันมีพลังสูงมาก และหลายคราวหากไม่ระวังให้ดี จะครอบงำเหนือจิตสำนึกของปัจเจก ฉะนั้นเธอต้องพยายามสร้างจิตสำนึกกลุ่มในทุกที่ที่เธอไป และในทุกสิ่งที่เธอทำไว้เสมอ ถ้าอยากให้ประสบการณ์ของสังคมโลกเป็นไปอย่างปรองดอง หากเธออยู่ในกลุ่มที่มีจิตสำนึกไม่สอดคล้องกับตัวเอง และตอนนี้ยังไม่อาจเปลี่ยนจิตสำนึกกลุ่มได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะฉลาดกว่าถ้าออกมาจากกลุ่มนั้นเสีย มิเช่นนั้นกลุ่มจะนำเธอ และเธอก็ต้องเดินตามกลุ่มแทนที่จะไปยังที่ที่ตัวเองต้องการ แต่ถ้าไม่พบกลุ่มที่จิตสำนึกเข้ากันได้กับเธอ ก็ให้สร้างกลุ่มขึ้นมา แล้วเธอจะดึงดูดผู้ที่มีจิตสำนึกแบบเดียวกันเข้ามาหาเอง ถ้าอยากให้โลกใบนี้เปลี่ยนอย่างมีนัยสำคัญและมั่นคงถาวร เหล่าปัจเจกและกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยจะต้องสร้างผลสะเทือนต่อกลุ่มใหญ่และส่งผลไปยังกลุ่มใหญ่ที่สุดในบั้นปลาย ซึ่งก็คือมนุษยชาติทั้งมวล โลกของเธอและสภาพอย่างที่เห็น คือกระจกสะท้อนจิตสำนึกรวมของมนุษย์บนโลก ถ้ามองไปรอบๆ ตัว เธอคงเห็นแล้วใช่ไหมว่า ยังมีงานให้ต้องทำอีกมาก เว้นแต่เธอจะพอใจกับโลกที่เป็นอยู่นี้ ที่น่าประหลาดคือคนส่วนใหญ่พอใจกับโลกแบบนี้ นี่คือเหตุผลที่โลกยังไม่เปลี่ยนไปไหน คนส่วนใหญ่พอใจกับโลกที่ให้ค่ากับความต่างมากความคล้าย คนส่วนใหญ่พอใจกับโลกที่ให้ค่าความต่างมากกว่าความคล้าย โลกที่แก้ปัญหาความไม่เห็นพ้องด้วยการต่อสู้และสงคราม คนส่วนใหญ่พอใจกับโลกที่ผู้เข้มแข็งเท่านั้นถึงจะอยู่รอด โลกที่อำนาจคือธรรม โลกที่การแข่งขันถือเป็นสิ่งจำเป็น และการชนะหมายถึงสิ่งที่ดีที่สุด หากเผอิญว่าระบบเยี่ยงนั้นได้สร้างผู้แพ้ขึ้นมา ก็ช่างหัวมันปะไร ตราบที่เธอยังไม่ได้เป็นที่หนึ่งในนั้นด้วย คนส่วนใหญ่ต่างพอใจ แม้โลกใบนี้ทำให้ผู้คนต้องโดนเข่นฆ่าเมื่อถูกตัดสินว่าผิด ต้องอดอยากและไร้ที่พักพิงเมื่อเป็นผู้แพ้ ต้องถูกกดขี่และขูดรีดเมื่อไม่ได้เป็นผู้เข้มแข็ง คนส่วนใหญ่นิยามคำว่าผิดให้หมายถึงสิ่งที่ต่างไปจากคนไม่มีความอดกลั้น โดยเฉพาะกับความต่างทางศาสนารวมถึงความต่างทางสังคม เศรษฐกิจและวัฒนธรรม การขูดรีดชนชั้นกลางถือเป็นเรื่องชอบธรรมดาของคำประกาศอย่างภาคภูมิใจของชนชั้นบนว่า ปัจจุบันชีวิตของเหยื่อเหล่านี้ดีขึ้นแค่ไหน เมื่อเทียบกับสมัยก่อนโดนขูดรีด วิธีคิดแบบนี้ทำให้ชนชั้นบน ละเลยประเด็นที่ว่ามนุษย์ทุกคนควรได้รับการปฏิบัติอย่างไรถ้าเราเป็นธรรมกับเขาจริงๆ แทนที่จะเพียงให้ความเป็นอยู่ของคนเหล่านั้นดีขึ้นอย่างเสียมิได้ แต่ตักตวงกำไรอย่างน่าชังในการแลกเปลี่ยน คนส่วนใหญ่พากันหัวห้องอาหายเมื่อมีใครสักคนแนะถึงระบบสังคมแบบที่ต่างไปจากปัจจุบัน และพากันร้องบอกว่าพฤติกรรมเช่นการแข่งขัน การเข่นฆ่า และผู้ชนะย่อมได้ไป คือสิ่งที่ทำให้อารยธรรมของพวกตนยิ่งใหญ่ คนส่วนใหญ่ถึงขั้นคิดว่าไม่มีหนทางอื่นอีกแล้ว คิดว่าเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะต้องแสดงออกแบบนี้ และการเปลี่ยนแนวพฤติกรรมใหม่จะฆ่าจิตวิญญาณภายใน ซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนมนุษย์สู่ความสำเร็จ ไม่มีใครถามเลยว่าสำเร็จที่แลกมาด้วยอะไร ยากที่ผู้รู้คนใดจะเข้าใจคือ คนบนโลกส่วนใหญ่เชื่อในปรัชญาการใช้ชีวิตแบบนี้ นี่จึงเป็นเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ดูดายต่อมวลชนกลุ่มทุกข์ยาก การกดขี่ชนกลุ่มน้อย ความขื่นแค้นของคนชั้นกลาง หรือความจำเป็นต่อการอยู่รอดของใครก็ตามที่ไม่ใช่ตัวเองและครอบครัว คนส่วนใหญ่ไม่ได้เห็นว่าตัวเองกำลังทำลายโลกใบนี้อยู่ โลกที่ให้ชีวิตแก่พวกเขา เพราะมุ่งแต่หาทางยกระดับคุณภาพชีวิตที่น่าทึ่งคือคนเหล่านี้ไม่ได้มองการไกล พอจะสังเกตว่าประโยชน์เฉพาะหน้าอาจก่อความสูญเสียระยะยาว ซึ่งผลมักออกมาในรูปแบบนั้น และต่อไปก็จะเป็นแบบนั้นด้วย คนส่วนใหญ่รู้สึกถูกคุกคามจากเรื่องจิตสำนึกกลุ่ม จากแนวคิดเรื่องประโยชน์ส่วนรวม จากข้อคิดเห็นเกี่ยวกับโลกที่เป็นหนึ่ง ไม่แบ่งแยกหรือจากพระเจ้าผู้เป็นเอกภาพกับสรรพสิ่งแทนที่จะแยกจากกัน เพราะกลัวว่าทุกสิ่งที่นำไปสู่การรวมเป็นหนึ่ง แต่เชิดชูสิ่งที่แสดงถึงการแยกจากกัน สุดท้ายถึงแม้การแบ่งแยกไม่ปรองดองและบาดหมาง ทว่าดูเหมือนเธอไม่สามารถแม้แต่จะเรียนรู้จากประสบการณ์ตัวเอง ฉะนั้นจึงคงพฤติกรรมแบบเดิมต่อไป พร้อมผลลัพธ์เดิมๆ การไม่สามารถมีประสบการณ์ถึงความทุกข์ยากของผู้อื่นว่าเป็นของตัวเอง ทำให้ทุกข์นั้นยังคงอยู่ต่อไป การแบ่งแยกก่อให้เกิดความดูดายและความรู้สึกเหนือกว่าแบบจอมปลอม ความเป็นหนึ่งจะบ่มเพาะความกรุณาและความเท่าเทียมที่แท้ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกของเธอ เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอมา 3,000 ปีแล้ว คือภาพสะท้อนจิตสำนึกรวมกลุ่มของพวกเธอ ทั้งกลุ่มบนโลก จิตสำนึกระดับนี้อาจอธิบายได้ว่ายังไม่โต เรื่องหนึ่งที่เธอเพิ่งจดจำคือ จิตสำนึกคือทุกสิ่งทุกอย่าง และเป็นตัวสร้างประสบการณ์ จิตสำนึกกลุ่มนั่นมีพลัง สามารถก่อผลงดงาม เกินบรรยายหรือหยาบช้าเกินอธิบาย ทางเลือกขึ้นอยู่กับเธอเสมอ ถ้าไม่พอใจกับจิตสำนึกของกลุ่มที่เธออยู่ จงหาทางเปลี่ยน วิธีคิดที่ดีที่สุดที่จะเปลี่ยนจิตสำนึกผู้อื่นได้คือ ตัวเธอแสดงให้เห็นเป็นตัวอย่าง ถ้าตัวอย่างจากเธอยังไม่พอ ก็ให้สร้างกลุ่มของตัวเองขึ้นมา โดยมีเธอเป็นต้นกำเนิดของจิตสำนึกแบบที่เธออยากให้คนอื่นมีประสบการณ์ พวกเขาจะได้รับประสบการณ์นั้นถ้าเธอเป็นอย่างนั้นจริงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มที่เธอ อยากให้โลกเปลี่ยนใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นจงเปลี่ยนสิ่งต่างๆในโลกของเธอเอง จิตสำนึกแบ่งแยก แบ่งเขาแบ่งเรา พวกฉันดีกว่าพวกเธอ จิตสำนึกแบบเรากับมัน พวกเรากับพวกมัน นี่เองที่สร้างประสบการณ์ฮิตเลอร์ขึ้นมา จิตสำนึกแห่งภราดรภาพ เอกภาพ ความเป็นหนึ่ง จิตสำนึกแบบของเรา แทนที่จะเป็นของแก ของฉัน นั่นเองที่สร้างประสบการณ์ของพระคริสต์ เมื่อความเจ็บปวดเป็นของเรามิใช่ของมัน มีความเบิกบานเป็นของเรามิใช่เพียงของฉัน เมื่อทั้งประสบการณ์ชีวิตล้วนเป็นเรื่องของเรา เมื่อนั้นจะเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ครบถ้วนในท้ายที่สุด เรื่องฮิตเลอร์นั้น ปรากฏการณ์ฮิตเลอร์เกิดขึ้นจากจิตสำนึกรวมหรือจิตสำนึกกลุ่ม เรื่องของฮิตเลอร์คือ ปรากฏการณ์ฮิตเลอร์เกิดขึ้นจากจิตสำนึกรวมหรือจิตสำนึกกลุ่ม คนมากมายอยากชี้ว่าฮิตเลอร์ได้ครอบงำกลุ่ม ในกรณีนี้คือเพื่อนร่วมชาติ ด้วยเล่ห์กลและวาทศิลป์ แต่นั่นคือการโยนข้อกล่าวหาทั้งหมดให้กับฮิตเลอร์รับผิดชอบแบบง่ายๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่คนหมู่มากอยากให้เป็น แต่ต้องเข้าใจว่าตัวฮิตเลอร์คนเดียวทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าคนเป็นล้านไม่ร่วมมือสนับสนุนและสมัครใจตาม กลุ่มย่อยที่เรียกว่าตัวเองว่าชาวเยอรมันต้องรับภาระความรับผิดชอบก้อนโตต่อเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ด้วย และในระดับหนึ่ง คนกลุ่มใหญ่ที่เรียกว่ามนุษยชาติมีส่วนต้องรับผิดชอบไม่ต่างกัน แม้ดูเหมือนไม่ได้ทำอะไรก็ตาม เพราะไม่ยินดียินร้ายและเมินเฉยต่อเคราะห์กรรมที่เกิดขึ้นในเยอรมนี จนเหตุการณ์บานปลายถึงขั้นแม้แต่พวกชอบปลีกตัวไม่เอาใครยังเบือนหน้าหนีไม่ได้อีกต่อไป เห็นแล้วใช่ไหมว่า จิตสำนึกรวมเช่นนี้เป็นเหมือนผืนดินขั้นดีที่เอื้อให้ขบวนการนาซีเติบโตขึ้นได้ เป็นเรื่องที่สำคัญที่ต้องเข้าใจบทเรียนตรงนี้จิตสำนึกของกลุ่มชนนี้ที่พร่ำแต่การแบ่งแยกและความเหนือกว่าทางชาติเผ่าพันธุ์ทำให้ความกรุณาขาดหายในวงกว้าง เมื่อขาดความกรุณา สำนึกผิดชอบชั่วดีจึงขาดหายไปด้วยอย่างเลี่ยงไม่พ้น แนวคิดรวมหมู่ที่อยู่ในลัทธิชาตินิยมอันคับแคบนั้นมิได้อาทรร้อนหนาวต่อชะตากรรมของผู้อื่น ทว่าให้ผู้อื่นคอยรับผิดชอบต่อสถานการณ์ของตัวเธอ ฉะนั้นจึงสร้างความชอบธรรมแก่การล้างแค้น การแก้ไข และสงคราม ค่ายกักกันเอาคือวิธีแบบนาซีที่แก้ปัญหายิว คือความพยายามที่จะแก้ไขให้ถูกต้องนั่นเอง ความน่ากลัวของปรากฏการณ์ฮิตเลอร์มิได้อยู่ที่เขาก่อกรรมทำเข็ญต่อมวลมนุษย์ แต่อยู่ที่เพื่อนมนุษย์ยอมให้ฮิตเลอร์ทำอย่างนั้น ความน่าประหลาดมิใช่เพียงคนอย่างฮิตเลอร์ได้ปรากฏขึ้น แต่ยังเพราะคนมากมายเอาด้วยกับฮิตเลอร์ ความน่าละอายมิใช่เพียงฮิตเลอร์ฆ่าชาวยิวไปนับล้าน แต่ยังเพราะชาวยิวต้องถูกฆ่าเป็นล้านๆ ถึงจะคิดหาทางหยุดฮิตเลอร์ จุดมุ่งหมายของปรากฏการณ์ฮิตเลอร์ก็คือให้มนุษยชาติได้เห็นโฉมหน้าของตัวเอง